สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้แอดเอาในใบตรวจของทวีทรัพย์นะครับ จับเน้นอาจารย์มาสามอาจารย์นะครับ จับมาประกบกันนะครับหมายถึงชนกันนั่นแหละนะครับ แต่ละอาจารย์ก็เข้าดีพอสมควรเลย แต่เน้นโดยเฉพาะคาถามหารวยนี่ เข้า เกือบทุกงวดหรือทุกงวดเลยก็ว่าได้เพราะก็มีสี่ตัวไง เอฟ ซี นะครับ แต่เขาโอกาสหลุดยากมาก นะครับก็เลยจับมาเป็น number one เอามาเป็นตัวตั้ง นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอุดมทรัพย์ แล้วก็สมการเลขเด่น สามอาจารย์ดังของใบตรวจ ทวีทรัพย์นี่ครับ จับมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ซึ่งเดี๋ยว แอดทำเปิดคลิป ดูการ คำเตือนใบเตือนอะไรทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้มาชมกันนะครับ ทำความเข้าใจตรงกันก่อน อันนี้คือ อยากจะบอก เอฟ ซี ว่า ถึงแอดจะรีวิวใบใบใบตรวจเอาแต่ละอาจารย์มาจับชนกัน แอดก็จะต้องทำสถิติเขียนลงไปนะครับ ก็เรียกทำมือ เขียนด้วยมือของแอดเอง นำมาประกบจับประกบกันนะครับ แล้วก็มาดูใช้ดุลพินิจของแอดเองอีกเหมือนกันนะครับว่าอาจารย์ไหนที่เข้าดี พอที่จะประกบกันได้แล้วก็เข้าดีแอดก็เลยเอามา ซึ่งก็เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็ก่อนที่จะไปดูกัน ก็ตามนี้นะครับ เปิดไฟนะครับแอดว่าทำไมมัวมัว <laughs> เอาชัดเจนแล้ว เอฟ ซี นะครับ เป็นคำเตือนนะครับ เอฟ ซี เป็นการ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวง หรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ขอพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนครับผม จากแอดงุนนะครับ แอดงุนเซียนมะขามพาโชคก็ตามนี้เลย เอฟ ซี นะครับ ก็ฝากนิดนึงก่อนที่เข้าไปชมก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมโดยเฉพาะ เอฟ ซี ใหม่ หรือ เอฟ ซี เก่าก็ตามเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นแหละครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่เป็นรูปกระดิ่งนั่นแหละครับ กดเข้าไปเลย ก็จะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่างๆที่ แอดได้ลงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เข้าไปชมแล้วมี โฆษณาดิ่งดึงขึ้นมานะครับ ก็ช่วยชมโฆษณาให้แอดด้วยนะครับ รบกวนอย่ากดข้าม จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็มาชมกันเลย อันนี้เป็นใบตรวจทวีทรัพย์งวดที่จะออกวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับแต่อันนี้เป็นใบตรวจวันที่สิบหก แต่อันนี้คือเนี่ยอย่าง ทีเด็ดมหานินการเนี่ยที่แอดยกให้เป็น number one เนี่ยนะครับ เข้าทุกงวดเช่นกันแต่อันนี้แอดไม่ได้เอามหานินการมารีวิวให้ชมนะครับเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี ชอบ แอดเคยรีวิวไป งวดก่อนเหมือนกันนะครับไม่รู้งวดไหน ตั้งแต่ต้นปีจนถึงงวดปัจจุบันเลยทีเด็ดมหานิลการนะครับถ้า เอฟ ซี อยากอยากชมอาจารย์เดียว นะครับก็เดี๋ยวก็จะทำให้ เอฟ ซี ถ้า อยากจะชมอาจารย์ไหนก็ คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้นะครับ แอดจะจับมาแต่ละอาจารย์เลยแล้วก็ มาดูตั้งแต่ ต้นงวดนะครับจนถึงงวดปัจจุบันนะครับตามนี้ส่วนที่แอดจะให้ชมก็คือสามอาจารย์งวดใหม่เนี่ยนะครับ เนี่ยครับก็เนี่ยเป็นคาถามหารวยนี่ครับงวดใหม่นะครับ แปดเจ็ดสี่หกเนี่ยครับ วิธีดูเนี่ยตัวเด่นๆเนี่ยนะครับเขาจับกันเองบ่อยนะครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยได้สี่หกหกสี่อย่างเงี้ยออกบ่อยเลยแหละนะครับ แต่เจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ยออกแต่น้อยมากแต่สี่สี่แปดออกนะครับก็มากกว่าทางนี้หน่อยนึง แต่ก็ออกแต่ตรงนี้ยังไม่ออกเลยแปดเจ็ดจุดแปดตรงนี้ยังเลยนะครับ สี่ตัวแต่เขาจับกันเองนะครับแต่ส่วนมากจะเข้าตัวเด่น หนึ่งตัวสองตัวหลังบนอะไรเงี้ย จับกันเองก็ไม่มากเท่าไหร่จะจับกันอยู่ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ อันนี้คือทีเด็ดเออคาถามหารวยไม่ใช่ทีเด็ด นี่ครับ อ่าสูตรแรก นี่สูตรแรกคาถามหารวย นะครับ สูตรต่อไปเป็นของอุดมทรัพย์ แอดให้ดู ตรงนี้คือให้ดู เป็นเบื้องต้นนะครับแต่เดี๋ยวแอดจะไล่ในการจับประกบจับชนกันเรามาดูผลลัพธ์ที่ออกนะครับ อ่า อุดมทรัพย์จับทีเด็ดนะครับอุดมทรัพย์จับทีเด็ดนี่ครับ นี่อุดมทรัพย์จับทีเด็ดนะครับจะขยายให้ เอฟ ซี ได้ชม เนี่ยประมาณนี้ อุดมทรัพย์จับทีเด็ดงวดนี้ให้เด่นสามเจ็ดเก้านะครับ เข้าดีนะครับเข้าดีเข้าดีเดี๋ยวให้ ดู งวดที่ผ่านมาก็ได้ นะครับ งวดที่ผ่านมา เอาพอให้ดูผิดซะเฉยเลย <laughs> เออเอาเอาไม่เป็นไร ก็อาจจะผิดงวดนี้งวดเดียวแอดมองดูแล้วที่แอดดูสถิติมา เนี่ยส่วนคาถามหารวยเนี่ย ไม่ทำให้ผิดหวังหรอกสี่นี่เออออกแล้วนี่นี่ ออกบ่อยก็ฟังนี่หน่อยที่แอดพูดนี่ครับสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ส่วนสามนี่ก็ ไม่มีแปดก็เลยสามตัวเดียว ออกอะไรสามแปดไหม เออใช่ไม่มีแปดมีแต่เจ็ดนะครับ ก็ออกสองหนึ่งไปแบบนี้นะครับ สี่ตัวนี่มามาแน่นอนนะครับหนึ่งถึงสองตัว เอามาดู ต่อไปของอะไร สมการเลขเด็ดนะครับสมการเลขเด็ดก็ หมู่นี้พักหลังนี่รู้สึกจะหลุดหลุดบ่อยนะครับ ตัวเด่นก็ยังหลุด โอ้งวดนี้ไม่หลุดมานะครับงวดนี้มาแล้ว นี่ครับแต่ชุดไม่เข้านะครับมาเข้าจับตัวกันเองสามแปดนี่ เอฟ ซี สามแปดเข้าตัวเด่นเลย งวดที่ผ่านมานะครับแต่บนสองหนึ่งไม่มี เข้าสามแปดล่างอย่างเดียวตัวเด่นจับกันเองนะครับ อย่างนี้โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้เอาดูงวดใหม่นี่ สมการเลขเด่นนี่ครับ นี่ครับ ในเดือนศูนย์แอดมองเป็นพิเศษ แต่ไม่มีเก้าศูนย์ที่แอดชอบนะครับ มีศูนย์ตามนี้เลย หกนี่แอดชอบ นี่ เอานี่มีหกสี่ที่แอดชอบเลยบน แอดฟันไปที่บนเลยหกสี่นี่นะครับ นะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จับตัวนั้น อันนี้ให้เดือนสองนะครับ ตามนี้ ทีนี้มาดูชนมาดูสูตรชน เอฟ ซี มาดูอันนี้เรียบร้อยแล้วมาดูสูตรชนกัน นะครับตัวชนมาดูตัวชน งวดแรกนะครับงวดแรก คาถามหารวยนะครับงวดแรกที่ออกเก้าเจ็ดเก้านะครับหกหนึ่งนะครับ เจ็ดกับหก ห้าเจ็ดสองหกแล้วก็หกเจ็ดสามเจ็ดหกหนึ่งอันนี้อุดมทรัพย์อันนี้สมการนะครับสรุปชนแค่หกกับเจ็ดนะครับ แล้วก็เข้าเจ็ดบนนะครับเข้าหกล่าง ออกเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่ง ชนสองตัวเข้าสองตัวเลย ต่อมานะครับ คาถามหารวยอุดมทรัพย์สมการชนสามกับหก ก็เข้าที่หกสามตรงๆเลยเข้าสองตัวอีกแล้วนะครับ เนี่ย ต่อมาชนสามอาจารย์นะครับคาถามหารวยอุดมทรัพย์ แล้วก็สมการนะครับชนเก้ากับห้า เข้าเก้าห้าตรงๆอีกแล้วนะครับเนี่ย ชนแล้วไม่เสียหลายเลย เอฟ ซี เอ้ยนะครับต่อมางวดที่สี่นะครับ อันนี้คาถามหารวยนี่อุดมทรัพย์อันนี้สมการ ชนหกกับสี่ นะครับงวดนี้ผิดนะครับแต่มาเข้าหกหลักร้อย ถือว่ายังเข้าอยู่นะครับ อ่ายังเข้าอยู่ สายสายวิ่งสายลูดอะไร ก็มาดูได้ ต่อมานะครับ อันนี้ ชนสามตัวเดียวนะครับ ผิดนะครับผิด ชนสามตัวเดียวตัวอื่นไม่มีชนเลย เอฟ ซี ผิดนะครับ ถือว่าผิดเป็นสองหมวดแล้วกัน ต่อมานะครับชน ศูนย์กับเจ็ด เข้าที่ศูนย์ล่างนะครับ เข้าที่ศูนย์ล่าง ต่อมาชน สี่เก้าเจ็ด เข้าเก้าบนกับเจ็ดล่างแล้วก็เข้าเจ็ดเก้าเต็มเต็มสองตัวนะครับเจ็ดเก้า ต่อมานะครับ ต่อมาเจ็ดเก้าแล้วใช่ไหม ชนสามตัวนะครับหกสี่แปด เข้าหกบนนะครับต่อมา ชน หกศูนย์สอง เข้าหกกับศูนย์แล้วก็เข้าหกศูนย์เต็มชุดล่าง นะครับชนสามตัวเข้าสองตัวนะครับ ต่อมานะครับชนแปดสามสี่นะครับ ก็เข้าที่สามบนเข้าสี่ล่างนะครับ ต่อมาชนสามสี่หนึ่งนะครับ ออกสี่บนออกสามล่างนะครับ เข้าเกือบทุกงวด เอฟ ซี นะครับ สายวิ่งสายหลุดเนี่ยไม่น่าพลาดเลยนะครับ เข้าทุกงวด แต่นี่บนและล่างเนี่ยก็ต้องไปจับกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ชนแล้วเข้าเข้าบ่อยด้วย ถึงไหนแล้วเนอะโอ้ แอดงงเลย คุยไปคุยมางงเฉย ถึงไหนแล้วนี่ เอฟ ซี น่าจะถึงตรงนี้เข้าโครงลางๆนะครับถึงตรงนี้สามสี่หนึ่งนะครับต่อมาชนสองเก้าห้านะครับ เก้าห้าหลักร้อยเข้าเก้าหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาชนสี่เจ็ดหนึ่ง เข้าหนึ่งล่างตัวเดียวนะครับ ต่อมาชนสองเก้าเจ็ดอันนี้ผิดนะครับ ผิดเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งงวดนะครับสองงวด ผิดเป็นสามงวดนะครับ ไม่เข้า ต่อมานะครับ ชนสามสองแปดนะครับเข้าแปดหลักร้อยแล้วเข้าแปดหลักหน่วยล่าง สอง หลักสิบล่างเต็มชุดนะครับชนชนสามตัวเข้าสองตัวต่อมาชนสองแปดสี่นะครับเข้าสี่ล่างนี้แล้ว นะครับ ต่อมาชนสามกับหนึ่งเข้าสามล่าง นะครับหลักสิบต่อมาชน สี่หกสามนะครับ เข้าหกบนนะครับ ร้อยกับสิบ ต่อมาชนสี่กับเก้าเข้าเก้า หลักร้อย นะครับ สายวิ่งสายหลุดเข้านะครับแต่จับชุดไม่เข้า ชุดสิบหน่วยไม่เข้าเข้าหลักร้อย ต่อมาเปิดนะครับ จะถึงงวดใหม่แล้ว เอฟ ซี จะถึงงวดใหม่ละ แป๊บเดียว เออ นี่แอด ขอขยับกล้องนิดหนึ่งนะครับ นี่นะ เอฟ ซี ต่อมานะครับชนหกห้าศูนย์ นะครับชนหกห้าศูนย์ เข้าศูนย์หลักร้อยนะครับ ให้เข้าศูนย์หลักร้อยบ่อยนะเนี่ย แอดเนี่ย เข้าศูนย์หลักร้อยสองงวดติดเลย เอฟ ซี นะครับ สองงวดติดเลย ต่อมานะครับชนเจ็ดสองสาม งวดนี้เข้าแล้วนะครับเข้าสามล่างเข้าสองบน ต่อมางวดล่าสุดชนเจ็ดกับหกแค่สองตัวนะครับ เจ็ดกับหก แล้วก็มาจากคาถามหารวยกับสมการเลขเด่น แอดมั่นใจหกแล้วเกิน เอฟ ซี เออนะครับ มั่นใจหกแล้วเกินโดยเฉพาะบนด้วยนะ เอฟ ซี นะเนี่ย แอดฟันบนไปแล้วที่รีวิวมาคิดก่อนหน้านี้นะครับว่าหก บนนะครับ แล้วแอดจับหกไว้หลักสิบด้วยเนาะ มั่นใจขนาดนั้นเลย เอฟ ซี อ้าวความร้อนเกิด ดับอีกแล้ว อ้าว ดับก็เปิดใหม่นะ เอฟ ซี ก็ตามนี้ เอฟ ซี คือไม่ถึงที่ให้ดูเนี่ยแอดจะให้ดูตัวชนเป็นหลักนะครับ ตัวชน นะครับแล้วเขาเข้าหลักร้อยมาสองงวดติดแล้ว แล้วมางวดนี้มาเข้าดีนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง ชนสามตัวเข้าสองตัว วันนี้ชนสองตัวนะครับ ดูซิว่า จะมาอย่างที่แอดบอกไหมชนเจ็ดกับหกแอดชอบหกนะครับ ดูอ่าอันนี้ ดูไกลๆ อ่าดูไกลๆแต่ว่าดูอ่าเขาเรียกอะไร ดูให้ ดูให้ภาพภาพกว้างหน่อยแต่ตัวเล็กนะครับ เอฟ ซี ดูให้ภาพกว้างหน่อยแต่ตัวเล็กนี่ครับเห็นเต็มๆนะครับ นี่ เอฟ ซี แคปไว้ลายหลังได้นะครับลายไว้ดูทีหลังก็ได้ แอดไม่มีผิดพลาดแอดตรวจละเอียดแล้วก่อนจะมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชม ชนเนี่ยสรุปถ้าชนเข้าทุกหลักใน เอฟ ซี นะ เข้าหนึ่งเข้าสองเนี่ยเข้าหนึ่งเข้าสองเข้าสามเข้าสี่ นี่ครับผิดหนึ่ง เข้าหนึ่ง นี่ครับเข้าสอง เข้าสาม เข้าสี่นะครับเข้าห้าเข้าหก เข้าเจ็ดเข้าแปด นะครับ ผิดหนึ่ง เข้าหนึ่งเข้าสองเข้าสามเข้าสี่เข้าห้า นะครับเข้าห้า เข้าห้างวด เข้าหกงวดเข้าเจ็ดงวดคือหลักร้อยก็นับรวมนะ เอฟ ซี เนี่ย ทีนี้มาดูชนสองตัวเขาเข้าหรือเขาหลุด นะครับ ชนสองตัวเขาเข้าแล้วเขาหลุดชนสองตัวเข้าสองตัวชนสองตัวเข้าสองตัวชนสองตัวเข้าสองตัว ชนสองตัวเข้าหนึ่งตัว ชนสองตัวเข้าหนึ่งตัว นะครับ ชนสองตัวเข้าหนึ่งตัวชนสองตัวเข้าหนึ่งตัว มาถึงสายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาด นะครับ นี่ชนเจ็ดกับหกนะครับ สองตัว ที่ผ่านมาชนสองตัวยังไม่เคยหลุดเลย เอฟ ซี นะครับ อันนี้เจ็ดกับหกแอดฟันหกไปแล้ว ส่วน เอฟ ซี ชอบเจ็ดก็จัดเจ็ดไป สายวิ่งสายลูดนะครับ ตามนี้ นะครับ ชนสองตัวเนี่ยก็มา สองตัวบ่อยเลยนะเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยสามงวดติด นะครับ นั่นนั่นก็ชนสองตัวมาตัวชนสองตัวมาตัวหนึ่ง ชนสองตัวมาตัวหนึ่งชนสองตัวมาตัวหนึ่งนะครับทุกหลักนะครับ ร้อยสิบหน่วย นะครับชนทุกหลัก แล้ววันนี้ชนสองตัวนะครับเจ็ดกับหก แอดวันนา น่าสนใจมากๆเลย นะ เอฟ ซี นะ น่าสนใจมากๆเลย นะครับ โดยเฉพาะหก เอฟ ซี ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็จัดแอดแอดฟันหกที่บนตัวเดียวนะครับอย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดได้รีวิวไปแล้วนะครับก็ตามนี้เลย ก็จบครบถ้วนเรียบร้อย เอฟ ซี ในสำหรับการรีวิวนะครับ เอ่อเป็นสามสูตรชนนะครับ คาถามหารวยแล้วก็อุดมทรัพย์จับทีเด็ดแล้วก็สมการเลขเด่นนะครับตามนี้จบเรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี้ครับขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแอดหมุนเซียนมะขามพาโชคก็จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เราพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้โชคดีนะครับถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ นอนหลับฝันดีนะครับ ตื่นขึ้นมาขอให้มีเงินมีทองแค่กันทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม